สบายดีพี่น้อง ตอนนี้กำลังสลวนวุ่นวายเนาะ จี้ใส่แดกกำลังตักยำพี่น้องเอ้ย กับ แม่เฒ่าเฮา อันนี้ทั้งจันโน่เพิ่นอันนี้กำลังผ่าหมักโม่พี่น้องเอ้ย
สวัสดีเด้อ
แดงคักลีหมักโม่เฮาเป็นตะกินพี่น้องหวานๆอากาศมัน
ผู้ปาด
อากาศร้อนๆแนวนี้นะ เป็นตะกินขนาด
สบายดีพี่น้อง
เออ
กินมะม่วงน้ำกัน
ฝากกินน้ำแหน่ครับ ต้อนผู้คนมาในงานแหน่เนาะพี่น้องเนาะ มามากหนาหลายตาพี่น้องเอ้ย ผู้คนหลายหลาย กัปตันก็ได้ย่อเข่าเนาะพี่น้องเนาะ จอยด่วนจอยพี่นะ
บ่าวฝั่งซ้ายเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าลืมเข้าไปกดติดตามด้วยพี่น้องบ่าวฝั่งใต้
พี่น้อง
เออ
กำลังแห่งใจ
จักจักสับแล้ว
ก็ได้สองพันครับ
สองพันสับเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็น ข้าวปุ้นเฮาเนาะเตรียมหับ แขกคนญาติพี่น้องมาในงานแหละพี่น้องพวก ข้าวปุ้นลายพี่น้องแล้วก็แตงโม เขาไปเฒ่าพอเฒ่าพวกนั่งกินเฒ่ากันเนาะ ตั้นก็ย่อเข่าแล้วพี่น้องย่อเข่าแล้วก็มี ผัวสาวแคทเพิ่นมาเปลี่ยน เพิ่นมาเปลี่ยนเอาไอ้เพิ่นมาเปลี่ยนเอาผ้าตูกน้องกัปตันให้กัปตันมาถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเพราะว่ากัปตันท่านละถ่าย มาทางขายไอติมเบิดยังวะ
เอาไปจะกินเท้า
เบิดยังยายเงื้องไอติม
ยังยังสบายดีพ่อแม่พี่น้องอาจีก็บวงได้บวงแล้วเออยาลูกหลานมาพ่อเขา ขายไอติมพี่น้องเลย
ขายดีที่สุดในโลกพี่น้องเอ้ย
ขายดีที่สุดพี่น้องเบิดครั้งหนึ่งเลยพี่น้อง
เนี่ย ครั้งที่สองตัวนี้
ครั้งที่สอง
เบิดตัวนี้ยายเงื้องขายพี่ลึก
ยังเงินขายดาวขายดีเนาะยัง
อืมสงสัยแถมไปน้ำพี่น้องเอ้ย
ขายไปตาห่างตามีเดี๋ยวเนาะพี่น้อง
เออ ขายไปตาห่างตามีขนาด รวยๆอย่างเดียวมื้อนี้ ยายเงื้องนะเงินเข่ากระเป๋าอ่ะเนี่ย
อืมอันเนี้ย
เจอมลากับเจพลาจักมาพอยอิหยังพี่น้องเสียงอาฮ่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 าอยู่พวก น้องแคทเพิ่นก็หับแผนกขายน้ำพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
เออ กับแม่เฒ่าเฮา
ไม่ถามยัง เมื่อเลยค่ะ
แม่เฒ่าน้องมินนี่
เมื่อเลยค่ะ
<laughs> สาวแคทเพิ่นก็ถือ หลับขายน้ำพี่น้องเส้นเก่าเส้นเคยเนาะ
อะไรแรง
คือตอนเฮ็ดบุญ น้ำพ่อเฒ่าเฮาแต่ตอนก่อน
ตอนก่อนกับคายน้ำคือเก่า
ขายน้ำคือเก่ามาตอนนี้ก็ขายน้ำคือเก่า
อ้ายเพิ่นบอกว่า อ้ายเพิ่นบอกว่าสุขภาพบ่ห่างกายเพิ่นเลยให้มาอยู่แผนกเบา
เออ ว่าอยู่เห็นโพสลงเฟซมีแต่โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ยว่ะ น้องแคทเป็นโรคเจ็บพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกหนักบ่ได้เพิ่นว่าแต่เฮ็ดแต่เฮ็ดคู่มือขยัน
ดีป่าลูก
เออ
มาดังมานะฮะ ดังว่าดังว่า
ว้าตัวขายดี ขายดีขายดี
นมเด้
ขายดีขนาด ถึงเวลาซ่องข่อยมาได้บาทเนี่ย <laughs> เบิดซ่องหนึ่งและซ่องหนึ่งเนาะคนดังเนี่ย หนึ่งแล้วเจ้อุ้ย หนึ่งและซ่องเจ้านะเออหนึ่งและเจ้านะ ดังนะ
จำบ่ได้เพิ่งงามมาเลย
อีหยังเจ้าเห็ดอีหยังเจ้
จำบ่ติดบ่
โอ้ย
ช่องไปอีก
ซ่องคอยตัวนี้นะ
สวัสดีค่ะบ่าวกัปตัน
สบายดีพี่น้องบ่ต้องมาสบายดีข่อยดอกเห็นกันคู่มือ
กัปตันกำ
<laughs> อย่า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 
หมดกันเลย
กำละกัปตัน
เป็นการแสดง
เอออย่ามี
เป็นตาตันหรอกกูว่า
อาจจะเป็นจริงเหมือนกันนะ
เจมลากเจพลาก ขาขู่ขู่ขาเพิ่นพี่น้อง
สรรอาหารที่เพิ่งแล้วจ้ากินของหวานต่อ
เออ ร้องเพลงเด้อข่อยกับเจ้ามื้อนี้ เดี๋ยวไม่
ดวงใจเฮ้ยทำไมเลยคิดถึงเขาจัง
บ่บ่บ่
ยังหากิน
เมื่อหมดความว่าเพลงหากินของนาง
เอาเพลงอะไรนะเพลงทหารสั่งแพนนั่นร้องได้อยู่ เพลงลาวนะ ทหารสั่งแพนของไอ้กีดาวผิดนะ
ถิ่นพุงภัยเขาต้องไปทุกเหตุการณ์
โอ้ยตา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 ยพี่น้องคนละทีบละแดนเลยบัดนี้ ทหารสั่งแพน <laughs> ฮะพี่เหลอ
ซุปตานี่เพื่อนก็อยากอยู่เพื่อนก็อยากให้เขาก็
แน่นอนสัตว์จอยนี่
จอยเอ้ย
คนดูคนมัน
สาวจอยเราคุณเอาการเอางานเด้อพี่น้องเด้อ คนขยันเหตุจริงทำจริงพุ่นนะ
ก่อนจะได้ยินเสียงเลยพี่น้องเด้อพอท่านนั้นก็มีอีกรอบหนึ่งเขาถ่ายอยู่
จริงทำจริงนางกับมาจริงจริงจริง
อ่า
ตูดกินแล้วตูด
ถ่ายเสื้อได้เสื้อจริงอีก บ่เจ๊ เสื้ออยู่ข้างในเสื้อจริงอ่ะ
มากินตูดกินกระสู้ศพนี่หรอก
เออระวังท้องแตกเด้อ
เบิ่งหุ่นพี่น้องหุ่นแต่ละคน
ระวังท้องแตกเด้อพี่น้องระวังท้องแตกเด้อ
ตอนนี้ กระแสหมักเผาวมาแห้งที่เอาหมักเผาวมา
รักข้าวันนี้
บอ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 เดี๋ยวเมียสิปะ
เอา
จักมือ เอามาถ่ายคลิปขึ้นแบบ
เออ ลง TikTok เนาะเจ๊อ้าย
แม่นี้ก็ว่าบอกค่ะ
ลงนั้นน้ำดื่มไก่ลาดมาแล้วพี่น้องเอ้ย สงสัยน้ำแข็งเบิดเนาะ จอยเฮา
ไปลาดปักซอกนะ
ใส่ไก่ลาดอยู่ปักซอง นูนสมพู
โอ้ยมือกล้องน่ะก็มือกล้องอะไรเหรอบ่ปากบ่เว้า บ่บรรยายเลย
วาย ขาตั้งกล้องเลยนะขาตั้งกล้องบแมนมือกล้องอ่า
สวัสดีค่ะพบกับ อมรากากีราชนีหมู่บ้านผีปอบสวยและรวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดมีมีตาปลาย
ตายไม่มีอะไรจะเจ็บ
นี่ไง
เออ
ไอติม
สุดท้ายมีอะไรจะ
เจ๊พอลล่าเนี่ยอุ้ยสเตทสโลแกนของ
มีมี
มีมีมี เพื่อนเอาเมียเท่าไหร่สู้
โลแล้วเจ๊พอลล่าเป็นดีกว่า เป็น
เจ๊เจ๊สโลแกนเจ้าดูฮะ
เป็นลองมรสุมหน่อย
เขาสงวนลิขสิทธิ์จ้า สโลแกนเขาเขาเอาไว้สองต่อสองกับผู้ชาย สโลแกนของเขา
<laughs> คักแล้วคักแล้ว
จอยสาวคนงาม
คักแล้วพี่น้อง
สาวสีแดง แดง แดงตก
หัวหน้าเฮาคุมงานพี่น้องเอ้ย หัวหน้าเฮายืนคุมงานเฮ็ดเองเลยพุ่นนะ
เรามาจากหมู่บ้านผีปอบแล้ว ยังมีคนมาจากหมู่บ้านเนี่ย ผีเป็ด ฮะ พูดถึงเรานี่มาจากหมู่บ้านผีปอบแล้วเธอน่ะมาจากหมู่บ้านอะไร อ๋อผีโนนสูง
มันแบบภาพมันจะเป็นอะไรเนาะมันกระทบแสงพี่น้องเอ้ยแบบบาดมืดบาดบาดสว่าง ก็นี่กินเขากัน พี่น้องเอ้ย เจ้าภาพใหญ่ใจดีอันนี้ ใส่กรุ๊ป บังแดดไว้เลยเพิ่นว่า ฮะ แม่นติ น้ำแข็งเบิดไหมเท้าเด้เขาหากันมาส่ง เออทีมงานพ่อเฒ่าเฮาสนจักสนทนาหยังเนาะพี่น้อง <laughs> หลายอย่างหลายแนวเพิ่นว่ากำลังกินน้ำเขียวกันอยู่ เออ เออเลี้ยงไก่ห้วยจักน้อยก็ร้านก็สิออกไปนอนหน้าน้ำพู้นแหล้ว ใกล้ๆแม่เฒ่าตู่แล้วคันมาออกมาปลูกเฮือน เออ
เออหน้าผม ไก่กัน แถวหนาหน้าจะแล้วผมพาหลุดลง
ห้วยสลัมแล้วเนาะ รถส่งน้ำแข็งกำลังมาส่งพี่น้องน้ำแข็งเบิด แขกคนก็แบบว่ามาแบบ กะสิมาเบิดมือพี่น้องเอ้ยแบบกะสิมาแบบ มาเทื่อละหน่อยละหน่อยได้มันบ่แม่นงานงานงานดองเนาะบ่แม่นงานแต่งคันงานแต่งมันสิมาแบบ ภาพเดียวกันเลย แต่งานบุญนี่สิมาแบบเป็น มาเบิดมือนะ มาเทื่อละหน่อยเทื่อละหน่อย
ไปน้ำ
หาเฮ็ดเวียกต่อพี่น้อง โอ้ทีมงานเอา โอ้เท่านี้จัดแจงข้าวปุ้น แพ็คใส่ถุงอย่างดีเลยเพิ่นเฮ็ด <laughs>
สบายดีพี่น้องป้ากัปตันมันคือมันหล่อใช่ไหมนี่
รอมาแต่มื้อคืนนี่พุ่นสิเว้าหยังอ่ะ
ฉันไม่อยากจะพูดเลย
รอแต่มื้อคืนนี่
ไปพี่พี่น้อง
อ่า เฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ
ตัดผม
เออโอ้เพิ่นเฮ็ดข้าวต้มตัดเนาะพี่น้องเนาะ
ว่างค่ะว่าง ว่างแล้วก็ต้องจิ้ม
ว่างบ่
แต่เอาแต่ยามนะแตงโมเนี่ย
เขามาครัวนี่แบบโอ้ยพี่น้องเอ้ย วุ่นวายสหายะคนหลายเป็นพิเศษเขามาครัวนี่ โอเคพี่น้องมาฮอดสำนีกัปตันก็สิปิดคลิปไว้เพียงสำนี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องสบายดีสบายดี เฮ็ดเวียกต่อพี่น้องเฮ็ดเวียกต่อ